Hi こんにちはสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมกับแอดมิน Hokuto สายเกินอีกครั้งนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงรีวิวเรื่อยเปื่อยกันอีกครั้งนะครับผมนะโดยวันนี้เรามีของมารีวิวนะครับนั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับผมนะตัว Transformer Legacy United นะครับผมของตัว Starscream Cybertron นั่นเองนะครับผมนะหรือ Starscream ของภาค Galaxy Force นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากนะครับผมนะสำหรับ Starscream ตัวนี้ซึ่งผมก็มีตัวเก่าด้วยเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณร้าน Saber Store นะครับผมนะที่ส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับผมนะซึ่งล่าสุดเขามีหน้าร้านใน Shopee แล้วนะครับผมนะก็สามารถไปอุดหนุนร้านเขาได้นะครับตามทั้งเพจ Facebook และใน Shopee ได้เลยนะครับผมนะ search ไปเลยนะว่า Saber Store นะครับผมโอเคเรามาอยู่ในช่วงรีวิวเจ้านี่กันดีกว่านะครับผม มาดูที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการดีไซน์กล่องรูปแบบใหม่ของตัวซีรีส์ United ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะผมนะออกเป็นธีมสีฟ้าๆม่วงๆเนาะถ้าเป็นปกติมันจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหมแต่นี้มันออกเป็นสีฟ้าแล้วก็มีแซมตัดส้มขอบๆตรงนี้ก็ดูสวยดีนะผมนะด้านข้างก็จะเป็นลายของซีรีส์นี้นะผมนะก็จะมีแมกมาตอนอยู่ตรงนี้นะผมมี Optimus Animated แล้วก็มีตัว ที่ยังรออยู่ตอนนี้คือมี ตัว Shockwave Armada นะครับผมนะอันนี้ก็จะมีด้านหลังนะผมเขียนไว้ว่า 40 ปี Transformer ซึ่งปีนี้ครบรอบ 40 ปีพอดีนะครับผมนะก็จะมีโชว์นะผมว่ามีทั้งหมด 26 step ในการแปลงร่างและยังมีตัวลูกเล่นของตัว Force Shift นะผมหรือถ้าเป็นในเวอร์ชันอเมริกาจะเรียกว่าตัว Cyber Planet Key นะครับผมนะ แล้วก็นี่นะครับผมก็จะเป็นด้านข้างกล่องโชว์ artwork เท่ๆนะครับผมนะ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็จะมีใบกันโง่มาให้นะฮะเนี่ยใบกันโง่สำหรับใครที่ ไม่รู้ว่ามันแปลงร่างไงก็สามารถดูใบกันโง่ได้นะผมนะซึ่งก็อย่าทะลึ่งนะผมนะว่าเอ้ยดูแปลงร่างแบบไม่ดูใบกันโง่ดูใบกันโง่ก่อนนะครับผมนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหักหรืออะไรขึ้นมาจะชิบหายเอาเสียของนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบว่าในตัวข้างในเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างนะครับ โดยของที่มีมาให้นะผมนะอย่างแรกก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับผมนะเป็นไรเฟิลนะเป็นปืนตัว beam ของ Starscream นะครับผมนะ แล้วก็มีตัว Force Shift มาให้นะครับผมนะเป็นสีม่วงใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะอันเล็กนิดเดียวถ้าให้เทียบกับ ตัว Force Shift งานเก่าของอันเก่าจะอันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับผม ก็เท่านี้เอง แล้วก็ตัว Starscream ที่มีให้มานะครับผมนะซึ่ง detail ก็ค่อนข้างดูดีเลยนะผมว่าแต่แอบเสียดายไปหน่อยตรงที่ขามันโล่งโจ้งไม่ค่อยมี detail ไปหน่อยนะครับผมนะถ้าเพิ่ม detail ลงสีตรงขาหน่อยจะดีมากแต่ detail ช่วงตัวกับ detail ช่วงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมนะสำหรับ Starscream ตัวนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบนะทั้งลูกเล่นและหลายๆอย่างก็ถูกออกแบบออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับ Starscream ตัวนี้ซึ่ง detail หน้าก็หล่อนะครับผมนะนี่แม่งยิ้มด้วยยิ้มมุมปากหน่อยนึงนะฮะ <laughs> อ่ะมาดูที่จุดขยับของ Starscream ตัวนี้นะครับผมนะหัวก็หมุนได้360องศาเลยนะครับผมนะ แล้วก็พยักหน้าขึ้นลงได้ด้วยนะ พยักหน้าขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับผมสำหรับ Starscream ตัวนี้ส่วนแขนก็หมุนได้360นะครับผมนะส่วนข้อศอกเนี่ยเป็นข้อพับแบบ2ข้อพับทำให้งอสุดได้ เท่านี้นะครับผมนะเพราะว่ามันติดตัวดีไซน์ของแขนกับดีไซน์ตรงหัวไหล่ตรงนี้ที่มีไอ้ตรงนี้ยื่นมาด้วยทำให้มันงอสุดได้แค่นี้นะผมนะที่จริงก็น่าจะหมุนได้มากกว่านี้ส่วนตรงนี้ก็สามารถหมุนปรับได้นะครับผมนะที่จริงถอดออกได้เลยแหละนะครับเพราะมันเป็นแง่งเสียบรู อะไรนะกี่มิลนะผมลืมแล้วน่าจะประมาณนั้นแหละแล้วก็เอวก็หมุนได้นิดหน่อยนะครับผมนะแต่เพราะว่ามันติดดีไซน์ตรงนี้ทำให้ หมุนไม่ได้360องศานะครับผมนะเอวหมุนได้ต้นขาก็หมุนได้360นะครับผม แล้วก็ข้อพับงอได้เท่านี้นะครับผมนะ เข่างอได้เท่านี้เพราะว่า มันติดตัวล็อกขาตรงนี้นะครับผม ส่วนข้อเท้านะครับผมเรียกได้เลยว่าผมชอบมากนะฮะก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้แล้วเริ่มมีการปรับได้ตรงนี้แล้วก็สามารถงอพับไปมาหน้าหลังได้ด้วยสำหรับตีนนะครับผมนะตรงนี้ก็ถือว่าดีผมชอบ ส่วนปัญหาที่รอคอยมานานในที่สุดตัวนี้ก็พัฒนาทำออกมาได้ดีไม่รู้นะว่าตัวอื่นก่อนหน้านี้มันมีมาแล้วหรือยังแต่ผมเพิ่งมาได้เห็นตัวนี้แหละจะได้เห็นชัดก็คือมือหมุนได้นะครับทุกคนในที่สุด <laughs> มือหมุนได้แล้วโอ้โหไอ้ Starscream อามาด้าที่เคยรีวิวไปแม่งมันหมุนมือไม่ได้ไง แถมตัวนี้ก็หมุนแขนได้ด้วยอีกนะครับผมนะก็ค่อนข้างทำจุดขยับออกมาได้โคตรดีเลยนะครับผมโคตรชอบนะฮะ ก็เรียกได้เลยว่าเป็นตัวที่จุดขยับทำออกมาได้ดีทั้งแข็งแรงทั้งดีเรียกได้ว่า รู้สึกว่าจับแล้วมันเล่นสะใจอ่ะมันแข็งแรงอ่ะ เอาไปเคลี้ยงใส่หัวกันยังได้อ่ะ <laughs> แต่อย่าไปหาทำนะผมมันไม่ดีนะฮะ ส่วนนี้ ปืนอาวุธก็สามารถใส่ให้มันถือได้เลยนะครับผมนะก็ จัดท่าเท่ๆได้นะสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างชอบเลยนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปดูตัวกิมมิคและลูกเล่นของตัวนี้กันนะครับ กิมมิคและลูกเล่นที่เป็นจุดเด่นของภาค Galaxy Force หรือภาค Cybertron เนี่ยผมนั่นก็คือการใช้ Cyber Planet Key เพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถหรือตัวลูกเล่นลับของตัวหุ่นนั่นเองนะครับผมนะซึ่งของ Starscream ตัวนี้ก็จะมีตัว ชิปสล็อตอยู่ตรงนี้นะครับผมนะให้เอาไว้ใส่ตรงนี้ก็ให้เราเอาชิปเนี่ยยัดเข้าไปเลยนะครับผมนะ ใครมีชิปของอันเก่าไม่สามารถเล่นได้กับอันใหม่เนาะเพราะว่าไซส์มันต่างกันเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู <laughs> มันเล่นไม่ได้ <laughs> คนละอันกันเลยอะ่ะ ซึ่งเมื่อพอใส่แล้วนะครับผมนะถ้าเป็นลูกเล่นเก่ามันจะมีใบมีดติดมาให้มาเด้งออกมาได้เลยแต่ด้วยความที่อันนี้มันเนาะเราก็ต้องเอาใบมีดออกมาเองนะครับผมนะใช้ระบบอัตโนมือนะฮะ อัตโนมือถึงเอาจริงๆอันเก่าบางทีแม่งก็มีติดไม่ออกบ้างต้องใช้มือแงะเหอะแต่นี่ก็จะได้เลยนะผมลูกเล่นสลับกิมมิคของตัว Vortex Blade ของตัว Starscream นะครับผมนะซึ่งก็ค่อนข้างเท่เลยแต่ผมแอบเสียดายก็คืออยากให้ใบมีดมันยาวกว่านี้นิดนึงนะ แล้วก็อยากให้ตัวล็อกตัวนี้ค่อนข้างทำออกมาดีกว่านี้หน่อยให้มันขยับได้ดีกว่านี้หน่อยอย่างนี้มันแปลกๆอ่ะผมว่ามันหลุดง่ายแล้วมันก็ดูขัดไปหน่อยนะแต่มันเท่นะผมว่านี่ ดูดิ Vortex Blade อยากให้มันยาวกว่านี้หน่อยนิดนึงนะฮะ detail สำหรับไอตัวใบมีดตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะผมนะถ้าให้เทียบกับตัวเก่าที่มีอยู่นะ ทำออกมาได้แย่แต่ว่าตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีในแบบของมันซึ่งผมค่อนข้างชอบนะสำหรับใครที่อยากได้ Starscream Galaxy Force สักตัวก็ผมเชียร์ให้ซื้อตัวนี้ตัวใหม่ไปเลยนะครับผมนะซึ่งเห็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีตัว SS86 สามารถเอามงกุฎของ SS86 มาใส่ได้ด้วยนะแต่ผมไม่มีตัว SS86 นะครับผมนะก็ใครมีก็สามารถลองเอามงกุฎมาใส่ให้ตัวนี้ได้ให้มันกลายเป็น Super Starscream นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงร่าง Starscream ตัวนี้กลับไปเป็นร่างยานกันนะครับผมนะโดยอย่างแรกนะผมนะเริ่มจากการเก็บหัวหุ่นก่อนนะครับผมนะให้เราเปิดตรงท้ายนี้ออกมานะครับผมนะเสร็จแล้วหมุนลงไปปึ๊บอย่างนี้ แล้วจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราล็อกปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมนะก็ให้เรา ดัน แขนขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ให้เราหมุนแขน ทั้งสองข้างกลับด้านลงนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ปึ๊บขึ้นมา เก็บลง ปิด คราวนี้ก็เหมือนกันนะผมนะให้เรา เปิดนี้ขึ้นมา หมุนลง ปิดนะฮะ ปิดทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ย ดันแขนลงนะแล้วก็พับอีกข้อหนึ่งมันลงอย่างนี้นะฮะฟึบ เสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยดัน binder ตรงนี้ลงเพื่อไม่ให้มันไปเกะกะเวลาเราเก็บแขนนะครับผมนะ นี่อย่างนี้เลย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ให้เราทำทั้งสองข้างนี้เหมือนกันนะก็คือดันลงอย่างนี้จะมันเปิดเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราดันช่วงเอวของ Starscream ขึ้นมาฟึบ ผมขอถอดอันนี้ออกแล้วกันนะเพราะมันเกะกะมากเอาจริงไม่ถอดก็ได้แหละแต่มันเกะกะเวลาแปลงร่างนะก็ขอถอดนะแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาแง่งตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับผมนะมันจะถูกออกแบบมาให้เสียบพอดีเลย นี่นะฮะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับปึ๊บชึบ แต่ละแขนมันก็จะ ล็อกเสียบเข้าไปพอดีอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วตัวเท้าเนี่ย ให้เราดันนี่ ส่วนตรงนี้ออกมานะฮะแล้วก็ให้เราพับตรงแง่งตรงนี้เสียบกลับเข้าไป ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะฮะเก็บกลับเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเปิดหลังขาออกนะฮะ เปิดหลังขาของ Starscream ตัวนี้ออก ปึ๊บ เปิดหลังขาออกด้วยเหมือนกัน ปึ๊บ ก็ให้เรา หมุนขานะฮะฟึบเสร็จแล้วก็ให้เราดันเข้าไป ดันเข้าไปเลยเสร็จแล้วมันจะมีล็อกตรงนี้นะผมตัวเสียบตรงนี้กับล็อกข้องแขนตรงนี้ให้มันเสียบเข้าหากันนะฮะ ปึ๊บจึ๊บ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะฮะปึ๊บ อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยอึ๊บ ก็แนะนำนะผมว่าให้ดูตามคู่มือเนาะใครที่ซื้อมาก็ดูตามคู่มือไปเลยนะไม่ต้องทะลึ่งทำแบบไม่ดูคู่มือแบบผมนะ ไม่งั้นมันจะทำไปกันโง่มาทำไม อึ๊บ เป็นตัวที่แปลงค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่ามันหลายอย่างมันต้องเป๊ะเด๊ะพอดีด้วยแหละ เอ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันไม่เข้า มันไม่เข้าจากอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค ฮึบ โอเคได้แล้วนะฮะในที่สุด แล้วก็ล็อกหลังเอาหลังเท้าของพวกมันทั้งสองข้างเนี่ยมาล็อกกัน ชึบ แล้วก็จะได้ตัวยานแล้วให้เราเอาไอ้เฮียเนี่ยที่เราถอดไปที่แรกมาเสียบคืนนะฮะ ชึบนี่ ไอ้นี่ก็ด้วยเสียบคืน ชึบ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการแปลงร่าง Starscream เป็นร่างยาน ส่วนใครอยากเก็บปืนเนี่ยมันมีที่เก็บให้2แบบนะผมนั่นคือเก็บตรงนี้นะครับผมนะเก็บตรงนี้ให้เราเอาเนี่ย ให้เรากลับด้านปืนนะให้ด้ามจับขึ้นอย่างนี้แล้วเสียบเข้าไปเสร็จแล้วให้เราเอาตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าล็อกนะฮะมันจะฟึบ ตรงนี้ฟึบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยจะล็อกสำเร็จแล้วกลับจะเก็บไว้ใต้ยานให้เหมือนของเล่นตัวเก่านะก็คือให้เราเปิดเนี่ยหลังเท้าตรงนี้ออกนะฮะ เปิดหลังเท้านี้ขึ้นมา ดันตัวนี้ลง ชึบ ลงไป ชึบ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงเท้านี้ก็ให้มันล็อกเข้านะแล้วก็ปิดตรงใต้ยานตรงนี้ลงฟึบ แค่นี้มันก็จะล็อกแล้วนะครับผมนะซึ่งก็จะเสร็จแล้วประมาณนี้สำหรับตัว Starscream ร่างยานเวลาเก็บอาวุธหรืออะไรพวกนี้นะครับผมนะส่วน Force Chip มันไม่มีที่เก็บนะฮะก็ให้เรายัดใส่ตรง chip slot ได้เลยนะฮะ ยัดใส่อย่างนี้ไป แค่นี้เสร็จแล้วนะฮะทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการแปลงเป็นร่างยานของ Starscream ตัวนี้นะฮะ โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัว Transformers Legacy United Starscream Cybertron Universe หรือ Starscream Galaxy Force นะผมนะตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีลูกเล่นหลายอย่างกิมมิคหลายอย่างเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่ได้แย่นะครับผมนะใครที่หาตัวเก่าไม่ได้เล่นตัวนี้แทนไปได้เลยตัวนี้ดีกว่าเยอะนะครับทั้งเรื่องจุดขยับและอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็นะครับผมก็เชียร์ให้ซื้อนะตัวนี้ค่อนข้างดีเนาะหลายๆอย่างเนาะมันดีจริงๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมนะขอขอบคุณร้าน Saber Store ที่ส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากอุดหนุนร้านเขานะผมก็สามารถไปได้ทั้งหน้าเพจ Facebook และร้านใน Shopee นะผมนะเขามีหน้าร้านใน Shopee แล้วนะครับโอเคนะครับผมนะไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมนะใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
並べられし二色の世界つなぎ合わせば咲き乱れゆく百花寮はひらひらと届かない思いを乗せて舞い踊る。